สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ palida ช่อง palida77 ขอมีสาระนิดหนึ่งนะ ตอนนี้เอ่อเรื่องอะไรอะทองปลอมทองออนไลน์ มัน เป็นกระแสที่แรงมากก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าปาริดาเนี่ย ทำงานที่ร้านที่เขาทำเอ่อทองรูปพรรณมาก่อนนะฮะ เขาเรียกว่าร้านชุบอะค่ะ ร้านชุบ มันจะมีทั้งงานเงินงานทองงานทองเหลืองงาน เพชรงานพลอยอือ ปาริดาก็จะอยู่แผนกเออ เป็นช่างขูดช่างทาสีอือฮะ อ่ามีเพื่อนมีญาติอะไรก็เอามาทำเป็นช่างขัดก็ว่ากันไป คืออยู่ร้านทำ เออพวกเงินทองรูปพรรณเนี่ยค่ะ ส่ง ส่วนมากจะเป็นส่งร้านที่เขาทำส่งต่างประเทศนะคะนะคะ ก็เลยมี ประสบการณ์อยากมาเล่าให้ฟัง อันนี้ ถ้าเป็นทองที่ทำ ลวดลายแบบนี้ ก็จะเป็นซองทองเปอร์เซ็นต์ต่ำนะคะ ถ้าทองร้อยพวกนี้มันจะจะนิ่มเกินไปมันจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำแล้วก็จะมีชุบมีหลายรูปแบบนะคะอ่าฮะ อือฮึทีนี้ ส่วนตัวเนี่ย เจอเจอเจอแหวนสอดไส้มาแล้วเนี่ยแหวนแหวนลักษณะเก้งๆแบบนี้นะคะ แต่อันนั้นจะเป็นแบบว่าอะไรล่ะห้าสิบสตางค์หรืออะไรนี่แหละสมัยก่อนใส่ไปปีหนึ่งก็จะสึก เห็นสีขาวๆข้างในเป็นสีเงิน ด้วยความที่เอ่อปาริดาเป็นคนที่อยู่ร้านชุบอยู่แล้วก็เลยบอกเฮ้ยตกใจแล้วก็เลยเอาไป ให้เพื่อนเนี่ยชุบให้ชุบไมครอนก่อนชุบไมครอนสักสองรอบแล้วก็ชุบสีทองร้อย แล้วก็กลับไปขายที่ร้านเดิม เขาก็ซื้อกลับ เราก็บอกว่าจบละ ไอ้แหวนทองแบบปลอกมีดอะไรพวกเนี้ยจะจะไม่ซื้อไอ้โปร่งๆก็ไม่ซื้อเพราะมันจะเบี้ยวบิดเบี้ยวง่ายนะ ก็ก็ไม่ซื้อ เอ่อถ้าทองไมครอนเนี่ยมันจะติดทน นะแต่สีมันจะออกแดงๆนิดนึงมันแล้วเราก็ชุบสีทองทองร้อยเนี่ยสีเหลืองอลามแบบเนี้ยทับอีกทีหนึ่ง นะฮะเราก็รอดตัวไปเออเอามีสอดไส้มาขายให้เราด้วยเว้ยเราก็แหม หน้าตาเราก็บ้านนอกอะเนาะพอเราไปขายเขาก็ไม่ไม่ได้คิดมาก เขาก็ซื้อเราเลยเออก็จบข่าวไปนะฮะแล้วก็เคยเอาทองไป จำนำ ตอนนั้นมาจากต่างจังหวัดเนาะก็เอาทองมาด้วยนะพ่อแม่เสียไปแล้วเนาะ ก็ลักษณะลายแบบนี้แหละ และจี้ก็เป็นแบบนี้แหละ เขาเรียกอะไรร็อกเก็ตเนาะ ร็อกเก็ตลายไทยสวยมากเลยแล้วเอาไปจำนำ ไปจำนำที่ร้านทอง เราก็ไม่ได้เรียกวงเงินสูงสุดแล้วเราก็ไม่ได้อยากขายเพราะมันเป็นของเก่า เนาะ เราก็เลยแบบอืมต้องการเงินสักสองพันเราก็เอาออกมาสองพันแล้วก็เขียนบิลให้ พอเขาออกบิลให้เนี่ย เอ้เราก็ฉุกคิดว่า เอ้ย เดือนเดียวมันแป๊บเดียวว่ะ เราขอจ่ายดอกเบี้ยล่วงหน้าเอาไว้อีก อืม เขาก็เลยเขียนไว้ให้ว่า เขียนให้ คล้ายๆกับว่า เป็นที่เข้าใจว่าเราจ่ายดอกเบี้ยไว้สองเดือนอย่างเงี้ย ยังไม่ครบสองเดือนเลย เราไปที่ร้าน เขาบอก อุ้ย ทองหลอมไปแล้ว คุณไม่มาจ่ายดอก เอออะไรนี่เราจ่ายไว้แล้วนี่ไง ก็บอก อุ้ย เขาไม่ได้เขียน โอ้โห มีอย่างงี้ด้วย เราก็แบบ เสียใจมาก แล้วก็เสียใจอ่ะ ก็คือต้องเดินออกจากร้านมาเลย เพราะบอก เขาบอกว่าเราเนี่ย เอ่อ ไม่ไปจ่ายดอก เขาหลอมไปแล้ว จบข่าว คือถ้าเขาเจอว่าเราเอาทองร้อยอะไรไปทองเก่าทองอะไรไปเนี่ย เขาจะตาเป็นมันยังไง เขาก็ต้องจะเอาทองเราให้ได้ ให้เข้าใจไว้อย่างนั้นเลย นะ ให้เข้าใจเอาไว้อย่างนั้นเลย โอ้โห เรื่องทองนี่ ไม่สบายใจอะ ถ้ามันจะไปอยู่ในมือคนอื่นน่ะ นะ อืม อันนี้ทองมันก็มีหลายรูปแบบเนาะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทองฝรั่ง เขาก็จะมี อันนี้ อันนี้เป็นชุบ ส่วนที่เป็นชุบเงินชุบทองเนาะ เขาทำเป็นสองสามสีได้ เรียกว่าสามกษัตริย์ เออ มันทำได้ทั้งนั้นแหละ เออ ไปดาก็อยู่ในแผนกช่างทาสี แล้วก็ไปให้เขาชุบ แล้วก็มาขูดมาขัดมาอะไรก็ว่ากันไปนะ แล้วก็เคยซื้อสร้อยเงินน่ะ ไปชุบด้วย เออ เพื่อความบันเทิงนี่แหละ นะคะ เวลา เออ สำ ก็ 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 ก็สนุกสนุกอ่ะ มันก็ชุบฟรีอ่ะเนาะ เราอยู่ที่ร้านชุบเนาะ อืม ก็ถ้าอยากให้สวยก็คือเอาไปขัดก่อน เอาสร้อยเงินที่เราซื้อมา น้ำ เอาเส้นย่อมๆหน่อย เออ เส้นใหญ่เดี๋ยวมันจะดูแปลก อืม ก็เส้นย่อมๆหน่อย อืม สักประมาณเส้นละห้าสิบตังค์บาทหนึ่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็เอาไปให้ช่างขัด เขาขัดก่อน ขัดให้ไปต้มไปล้างให้มันสะอาดนะ เรียกว่างานไม่หยาบอ่ะ เออ แล้วก็เอาไปชุบ ชุบทองไมครอนก่อน จำไม่ได้ไปชุบกี่รอบอ่ะ น่าจะสองสามรอบอ่ะ ซึ่งติดทนนานแน่นหนามาก อืม แล้วก็ปิดท้ายด้วยชุบสีทองร้อย ก็จะเป็นเหลืองอร่ามแบบนี้ สวยมาก แต่เราไม่เคยคิดจะเอาเรื่องนี้ไปทำมาหากินอะไรกับใครนะ เราก็แค่ชุบกันเองเล่นๆนิดหน่อยแค่นั้นเองนะ ถ้าใครอยากจะใส่ทอง ทองชุบ เออ ก็ไปหาซื้อสร้อยเงินมา แล้วก็ไปจ้างเขาชุบ ก็เอาง่ายๆ เออ ก็บางคนอาจจะต้องใส่กลับไปต่างจังหวัดจังหวัดอะไรเงี้ยเพื่อจะอวดอะไรก็ว่ากันไปอะเนาะ <laughs> แต่อย่าไปหลอกคนอื่นนะคะ <laughs> จริงๆบางทีตามตลาดตามแหล่งเก่าๆเขาก็มีรับชุบกันทั่วๆไปอะเนาะอืม ไปได้รู้เยอะอะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ค่ะ <laughs> เออพวกแหวนเหมือนกันเนี่ย พวกแหวนพวกเนี้ย นี่ซื้อซื้อแพงนะ ซื้อแพง ซื้อแพงแต่ว่า ขายนี่ก็อาจจะราคาถูกนะคะ จะมีตราประทับนั่นนู่นนี่ เออว่าเออเป็น เป็นเป็นอะไรอะ แพลทินัมไหมอะไรไหมเนี่ยเขาจะมีรหัสของเขาอยู่นะคะ เออ เนี่ยก็เอามาให้ดูกัน อันนี้อันนี้ก็เป็นทองไอ เป็น accessory เนาะเครื่องประดับของ ฟิลิปปินส์หรืออินโดไม่รู้ว่าอืมมีคนเขาให้มา ก็ มันก็ มันก็ขายไม่ได้หรอกเนี่ยอาจจะขายได้ก็จะขายได้ถูกมากๆอ่ะ แล้วเก็บไว้ดูเล่นๆนะเออ อันนี้มาเล่าสู่กันฟัง ปริดาเนี่ยคือคือจนมากเลยจนมากก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาอวดรวยนะแต่อยากจะให้เข้าใจว่าอู้ยไปซื้อออนไลน์เนี่ย มันมันเสี่ยงเกินไป ขนาดไปซื้อที่ร้านทองเรายังโดนเลย เออถ้าไปซื้อออนไลน์ก็ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะ เออเนาะ เนี่ย ถ้าของแท้เนี่ย เราต้องเอาไปประเมินราคาดูบ้างอะไรบ้าง เอาไปเช็ค เออ เวลาฉุกเฉินจริงๆ มันจะได้ไม่ เสียอกเสียใจกันนะ แต่ลูกสาวบอกว่า เออ ทองแท่งเหอะ ทองแท่งเหอะ แม่เอาไปเปลี่ยนเป็นทองแท่งอะไรอย่างเงี้ย อืม นะ ก็ว่ากันไป อืม แต่มีก็ดีกว่าไม่มีนั่นแหละ อืม เนาะ นะก็คือ นั่นแหละ ก็สาระก็คือ มันมีสอดไส้ เออ ทั้งๆที่ซื้อจากร้านทอง มันก็ยังมีสอดไส้ เอาไปจำนำนี่คือ โดนโกงง่ายมาก อืม ไว้ใจใครไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็นทองฝรั่งก็แล้วก็แต่ความนิยมเนาะ ฝรั่งเขาก็จะใส่กัน เยอะนะ เห็นฝรั่งก็ใส่กันเส้นเล็กๆ มันจะแข็งแรงนะ อืม บางทีก็ว่าก็ซื้อมาแพงนะ อือฮึ ก็ ก็เป็นความนิยมของแต่ละประเทศเนาะ อันนี้ถ้าเป็นชาวอินโดอะไรเนี่ยเขาก็จะเสียบผมก็จะตกแต่งนะ อืม อ่ะ ก็เอามา เล่าสู่กันฟังว่า ต้องไปซื้อร้านที่น่าเชื่อถือ ได้จริงๆ อืม มีใบ cer ด้วย เออ ทุกวันนี้ต้องมีใบ certificate เนาะ ใบรับรอง ใบการันตีว่าซื้อมาจากไหนอะไรยังไง อืม นะ โอ้ อีกอย่างหนึ่งนะ มันก็จะมีพวก ทองหุ้ม เอาพวกทองเหลืองเป็นตัวเรือนหรือว่าเป็นนิกเกิลเป็นตัวเรือนหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นเป็นเบาๆหน่อยนะ เป็นแล้วก็ไปชุบทองเขาก็ขายกันเกร่อไปเขาก็ขายกัน ร้อยสองร้อยบาทสามร้อยบาทอย่างเงี้ย บางคนเขาเอาไปใส่แค่เป็นแฟชั่น อืม แฟชั่น เออ ของจะดูมีราคาไหมมันก็อยู่ที่คนใส่นะฮะถ้าคนใส่เขามีฐานะดีอยู่แล้วหรือว่าแต่งตัวดีอยู่แล้วเขาใส่ทองปลอมก็ดูสวยนะฮะดูอลังการนะอืม แต่ถ้าไอเรา ขี้เหร่มอมแมมแมมเนี่ยใส่ไปใส่ของแท้เขาก็ดูว่าปลอมเอาเป็นว่าอย่าใส่ออกไปเลยมันเป็น อีอีกอย่างหนึ่งเคยเห็นคนกระชากสร้อยเนี่ย น่าจะสองครั้งมั้งในชีวิต ที่ไปรถเมล์หนึ่งครั้งแล้วก็วันหนึ่งอยู่บนรถเมล์ก็เห็นคนกระชาก การใส่ทองนี่คือการเรียกศัตรูเข้ามาหามาทำร้ายตัวเองนะคะ ถ้า คุณอยู่ในที่ไม่ได้ปลอดภัยนะฮะ ไม่ดาไม่กล้าใส่หรอกเพื่อนเพื่อนก็โดนโดนโดนมีด มันมันใส่เงินนะมันใส่เลทเงิน แล้วมันเดินกลางคืนน่ะมันสะท้อนแสงกับไฟ แล้วมันก็จะอาจจะเป็นสีทองหรือเปล่าไอ้พวก ติดยามัน อาจจะตาลายเนาะมันมองอาจมันไม่รู้หรอกมันจะจะเอาอย่างเดียวมันก็ ไอ้คนนี้ไอ้เพื่อนเราก็สู้ สู้ก็เจอมีดบาดมือนะเอามือป้องแล้วมีดบาดมือนะ ไม่ว่าจะใส่ เงินหรือใส่อะไรก็ไม่ต้องใส่หรอกปาริดาว่านะมันไม่ปลอดภัยเวลาพวก คนไม่ดีมาเนี่ยมันจะ มันจะเอาอย่างเดียวมันไม่รู้หรอกบางทีตามันก็ไม่ค่อยดีเออ มันก็จะเอาอย่างเดียว <laughs> นะ เออ อ่ะ ก็ระวังตัวกันด้วยนะคะ การมีทองอยู่มันก็ทั้งดีและไม่ดี <laughs> แต่ก็น่าจะดีแหละ <laughs> นะคะเอามาให้สาระกันแค่นี้นะ สวัสดีค่ะ